I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that
สวัสดีครับ มื้อนี้ ปอ.จอ.Channel นะครับนะ สิพามาเฮ็ดลาบงัว ลาบงัวนะครับผม เริ่มการปรุงนะครับ ใส่บักพริกก่อนขั้นตอนแรก เอา เดี๋ยวผมหมักสองช้อน ผงชูรสจะเริ่มพี่น้อง <laughs> ไป รสน้ำปลา สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มากินลาบงัวนะครับ นี่ของแท้ครับ มื้อนี้กินนำกันพี่น้อง ขั้นตอนแรก นี่ <laughs> บอกเบาๆเนาะพี่น้องเนาะ มา เอ้ย พี่น้อง พี่น้อง มาตรฐาน เนี่ย
ยืนไปดิ
โอ้ นี่เอาเลย กดไป
ไม่กินเป็นแต่แซ่บแค่หัวดิ
กดไปเลยอ่ะ
ช่วงดัง
ครับ มาตรฐาน ไม่เอา มาหาดีกว่า
โอ้ คืออยู่
ของข้าวไม่ใหญ่พี่น้อง โอ้ ของข้าวไม่ใหญ่ แล้วเก็บออกจากบวกกันหน่อย
โอ้ย หน้าด้วยนี่ บ่ได้เก็บสักคะแนนมาเนาะ ใช่ไหม
นี่เด้ผักอ่ะ
โอ้ย โอ้ มันไหน
มาทัน จังหวะนี้ อันนี้พี่น้อง เอาละ โอเค เจอกัน เอาอีกบ่ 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 <laughs> ไป โอเค บ๊ายบาย